ยาคุมกำเนิดยี่ห้อ Yaz ตัวยาสำคัญ เอทินิลเอสตราไดออล ยี่สิบ ไมโครกรัม โดรสไปรีโนน สาม มิลลิกรัม ในหนึ่งแผงมี ยี่สิบแปด เม็ด สีชมพูคือเม็ดฮอร์โมน ยี่สิบสี่ เม็ด สีขาวคือยาหลอก สี่ เม็ด Yaz มีข้อบ่งใช้คือ คุมกำเนิด รักษาสิว รักษาอาการก่อนมีประจำเดือน รักษาอาการปวดประจำเดือน วิธีใช้ยา ให้เริ่มภายใน หนึ่งถึงห้า วันแรกที่มีประจำเดือน โดยนับวันแรกที่มีประจำเดือนเป็นวันที่หนึ่ง กินยาวันละหนึ่งครั้ง ครั้งละหนึ่งเม็ด ต่อเนื่องทุกวันในช่วงเวลาเดียวกัน ให้เรียงจากหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบแปด หากหมดแล้วจึงเริ่มแผงใหม่ ในกรณีใช้คุมกำเนิด หากเริ่มยาหลังจากวันที่ห้าของรอบเดือน สำหรับแผงแรก ให้คุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นร่วมด้วย เช่น ใช้ถุงยางอนามัย อย่างน้อยเจ็ดวันหลังเริ่มกินยา ถ้าลืมกินยาให้ทำอย่างไร หากลืมหนึ่งเม็ด ให้กินยาเม็ดที่ลืมทันทีที่นึกได้ และเม็ดต่อไปให้กินตามเวลาเดิมที่กินประจำ หากลืมสองเม็ดขึ้นไป ให้กินเฉพาะยาเม็ดที่เพิ่งลืมในทันทีที่นึกได้ และทิ้งเม็ดยาที่ลืมก่อนหน้านั้น กินยาเม็ดฮอร์โมนที่เหลือต่อไปตามเวลาปกติ และใช้การคุมกำเนิดวิธีอื่นร่วมด้วย เช่น ใช้ถุงยางอนามัยอย่างน้อยเจ็ดวัน ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้จากการใช้ Yaz เช่น คลื่นไส้ ปวดเกร็งช่องท้อง น้ำหนักขึ้น ปวดหัว ซึมเศร้า ตึงคัดเต้านม ขอบคุณที่รับชมค่ะ